สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนะคะ กิจกรรมนะคะ เสริมทักษะนะคะ ก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีชื่อว่าโมบายแสนสวยนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเสริมทักษะกันนะคะ ครูมดก็จะมาเฉลยใบงานที่ หกจุดหนึ่งแปด นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ได้ตรวจสอบความถูกต้องกันก่อนนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า มิวออกแบบสัญลักษณ์นะคะ โดยใช้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามรูปนะคะ ซึ่งแต่ละรูปมีความยาวรอบรูป สามสิบสอง เซนติเมตร และด้านประกอบมุมยอดนะคะ ยาวด้านละ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร มาประกอบกันนะคะ และระบายสีดังรูป ส่วนที่ระบายสีฟ้านะคะ มีความยาวรอบรูปเท่าใดนะคะ คำตอบสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ในข้อที่สองนะคะ กระเบื้องนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แผ่นหนึ่ง มีลักษณะดังรูปนะคะ มีความยาวด้านละ สามสิบ เซนติเมตร ถ้าส่วนที่เป็นสีส้มนะคะ ทั้งสี่ส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากัน โดยมีด้านประกอบมุมฉากนะคะ ยาวด้านละ สิบหก เซนติเมตร ส่วนที่เป็นสีขาวนะคะ มีพื้นที่เท่าใดนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือนักเรียนจะต้องหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนหนึ่งรูปนะคะ แล้วในรูปของเราก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่รูปนะคะ จึงเอาพื้นที่คูณสี่นะคะ แล้วก็ไปหา อ่า เดี๋ยวนะ มีความยาวด้านละ สามสิบ อ๋อ แล้วก็ความยาวด้านแล้วเราก็ไปลบนะคะ แล้วก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เอาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ไปลบกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทั้งสี่รูปนะคะ ที่รวมกันแล้วสี่รูปนะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ พื้นที่สีขาวก็คือ สามร้อยแปดสิบแปด เซน อ่า พื้นที่เป็นสีขาวมีพื้นที่อะไร ตอบ สามร้อยแปดสิบแปด นะคะ หน่วยเป็นตารางเซนนะคะ ตารางเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวครูมดแก้หน่วยก่อนนะคะต้องเพิ่มคำว่าตารางนะคะ ตารางเซนติเมตร อ่ะ ทีนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูเฉลยกันในข้อที่สามนะคะ ในข้อที่สามนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ปุ้มนะคะ นำสติกเกอร์สีเขียวนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ที่มีความยาวรอบรูปนะคะ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ และสูง เจ็ด เซนติเมตรนะคะ มาติดบนแผ่นพลาสติกนะคะ ใส่รูปสามเหลี่ยมดังรูปนะคะ ถ้าสติกเกอร์สีเขียวนะคะ มีฐานยาวนะคะ เป็นครึ่งหนึ่งของฐานของแผ่นพลาสติกใสนะคะ และมีความสูงเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของความสูงของแผ่นพลาสติกใส แผ่นพลาสติกใสใน ในแต่ละหน้านะคะ มีพื้นที่เท่าใดนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ตอบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเซนติเมตรนะคะ หน่วย ครูมดใส่หน่วยผิดตั้งแต่เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ เขาถามเป็นพื้นที่นะคะ ต้องใส่เป็นตารางนำหน้าด้วยนะคะ นักเรียน อ่ะ ต่อมานะคะ เฉลยข้อที่สี่นะคะ ช่างนำแผ่นไม้นะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีความสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ด้านประกอบมุมยอดนะคะ ยาวด้านละ เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร และวัดความยาวโดยรอบได้ หนึ่งจุดเก้าหก เมตรนะคะ มาเจาะรูเป็นวงกลมนะคะ มีพื้นที่นะคะ สี่ร้อยห้าสิบสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ แผ่นไม้ส่วนที่เหลือนะคะ แต่ละด้านมีพื้นที่เท่าใดนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือตอบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ตารางเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวครูมดเพิ่มหน่วยก่อนนะคะ ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ครูมดก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนได้เล่นกันก่อนนะคะ ก็คือเกม สิบห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งตารางที่ครูมดยกมาก็คือเป็นตารางที่มีลักษณะหก ขนาด หกคูณหก นะคะ อ่ะ ซึ่งตัวเลข ตัวเลขในตารางนะคะ ก็เป็นตัวเลขชุดใหม่นะคะ เกม สิบห้า นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยใช้ตัวเลขนะคะ วง วงตัวเลขในตารางให้ครบทั้งหมดนะคะ แล้วในแต่ละวงนะคะ จะต้องมีผลรวมรวมกันได้เท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ครูมดนะคะ ให้เวลานักเรียนนะคะ สอง นาทีในการทำนะคะ และเดี๋ยวครูมดจะเฉลยให้ดูนะคะ ว่าเราทำอย่างไรนะคะ อ่ะ จับเวลาค่ะตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว สิบ วินาทีนะคะ เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะคะเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ เหลืออีกสามวินาทีสุดท้ายนะคะนักเรียน อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะ มาครูมดก็จะเฉลยให้ดูนะคะ อ่ะวงแรกเลยนะคะ ที่ครูมดจะวงนะคะครูมดก็จะมีลักษณะวิธีโดยการครูมดจะไล่ทางจากทางด้านบนนะคะไล่ลงมาด้านล่างนะคะ เพราะว่าเราจะต้องวงนะคะ ตัวเลขนะคะ ได้ตั้งแต่สี่ตัวเลขสามตัวเลขสองตัวเลขนะคะ และลักษณะการวงนะคะ วงอย่างไรก็ได้แต่ชุดตัวเลขจะต้องอยู่ต่อกันนะคะ ที่เราจะวงนะคะ แล้วก็วงนะคะ ห้ามซับอ่ะห้ามทับซ้อนกันนะคะ แล้วก็ต้องใช้ตัวเลขให้ครบทุกตัวด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัวเลขชุดแรกที่ครูมด วงนะคะ ก็คือ อ่าใช้ สิบนะคะ สิบบวกสอง บวกสามนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบห้านะคะ อ่าแล้วครูมดก็ใช้หนึ่งนะคะ บวกสองบวกสี่บวกสองนะคะ แล้วก็ บวกหกนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบห้านะคะ ต่อมานะคะครูมดก็ใช้หนึ่งนะคะ บวกห้า บวกเจ็ดบวกสองนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบห้านะคะ เสร็จแล้วครูมดก็ใช้สิบบวกห้านะคะ สิบบวกห้าต่อมานะคะครูมดใช้แปดนะคะแปดบวกสี่บวกสามนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบห้านะคะ แล้วอันนี้ครูมดก็ใช้สี่นะคะ บวกสิบเอ็ดนะคะ เป็นสิบห้านะคะ ต่อมานะคะครูมดใช้เป็นห้านะคะ บวก ใช้เป็นห้านะคะ บวกสอง บวกห้า บวกสามนะคะ ต่อมานะคะครูมดใช้เป็นสิบเอ็ดบวกกับสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบห้า ต่อมาครูมดใช้สามบวกสิบสองนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ อ่ะแล้วครูมดก็ใช้สี่นะคะ บวกเก้าบวกสองนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ ตรงนี้ครูมดก็ใช้เก้าบวกสองบวกสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบห้า แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสองบวกแปดบวกห้านะคะ ได้เท่ากับสิบห้านี่ไงคะ ใช้ตัวเลขครบทุกตัวนะคะ แล้วก็วงนะคะ ไม่ซับ อ่า ไม่ทับซ้อนกันนะคะ อ่ะ ต่อไปก็ไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ เสริมทักษะท้ายหน่วยนะคะ เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ วงเล็บนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ให้ทำเนี่ยก็คือมีชื่อว่าโมบายแสนสวยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เราก็ต้องไปทราบก่อนนะคะ ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะคะ โดยข้อที่หนึ่งนะคะ คือนักเรียนอธิบายเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ สองนะคะ เขียนแสดงการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ แล้วก็สามนะคะ เห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่องการหาพื้นที่นะคะ ของรูปสามเหลี่ยมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็คือสำหรับชั่วโมงนี้ครูมดจะให้นักเรียนเนี่ยประดิษฐ์โมบายนะคะ โมบายที่มีลักษณะหน้าตาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปประดิษฐ์โมบายกันได้นั้น ก่อนที่เราจะไปดูชิ้นงานกันได้นั้นนะคะ เราจะต้องไปครูมดก็จะทบทวนนะคะ ในเรื่องของการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ เพราะว่าการที่เราจะประดิษฐ์โมบายเป็นรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องทราบก่อนนะคะ ว่าการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนนะคะ อ่านี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือสร้างรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ ที่มีด้าน เอ บี ยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ด้าน บี ซี ยาว สี่ เซนติเมตร และด้านนะคะ ซี ดี นะคะ ยาว สาม เซนติเมตรนะคะ เขียนรูปคร่าวๆก็คือจะได้ดังนี้เลยนะคะ เอาไปดูขั้นตอนการสร้าง ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือเขียนนะคะ ส่วนของเส้นตรงนะคะ ยาว อ่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ ยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็คือด้านนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะ ขั้นที่สองนะคะ กางวงเวียนนะคะ รัศมีนะคะ สาม เซนอ่ะทีเนี้ยกางวงเวียนรัศมีอุปกรณ์ก็คือนะ ก็คือเอาไม้บรรทัดนะคะ ไปทาบกับวงเวียนนะคะ ที่มีรัศมียาว สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนเส้นโค้งนะคะ และกาง เขียนเส้นโค้งก็คือทำขีดเส้นโค้งไว้ เสร็จแล้วก็กางวงเวียนที่มีรัศมี สี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ทำเส้นโค้งไว้นะคะอ่ะก็จะมีเส้นโค้งจุดตัดกันที่จุดตรงนี้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ ลากส่วนของเส้นตรงนะคะ เอ ซี นะคะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง บี ซี นะคะ นักเรียนก็จะได้นะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ตามที่โจทย์ต้องการเลยนะคะ เห็นไหมคะ ขั้นที่สามนะคะ คือเขียนส่วนของเส้นตรง เอ ซี และส่วนของเส้นตรง บี ซี นะคะ ก็จะได้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่มีความยาวของด้านสามด้านตามที่โจทย์ต้องการเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อนักเรียนทราบในเรื่องของตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนก็ต้องทราบในเรื่องของการหาพื้นที่ อ่ะ ก็คือถ้าถ้าเกิดว่า อ่า ถ้าเกิดต้องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย สิ่งที่ต้องรู้อ่ะต้องมีอะไรบ้างคะนักเรียน ก็คือหนึ่งเลยเราจะต้องรู้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องรู้ความสูง แล้วก็ต้องรู้ความยาวนะคะของฐาน สองนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทำได้อย่างไร ก็คือหาความสูงและความยาวของฐานของรูปสามเหลี่ยม จากนั้นหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากสูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน อันนี้ก็จะเป็นสองสิ่งที่นักเรียนที่ครูมดทบทวนให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าโมบายที่ครูมดจะให้นักเรียนประดิษฐ์นั้น นักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูใบงานนะคะ ใบงานที่ หกจุดหนึ่งเก้า นะคะ ใบงานที่ หกจุดหนึ่งเก้า กิจกรรมเสริมทักษะท้ายหน่วยเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ วงเล็บโมบายแสนสวย อ่ะ ทีนี้ดูตรงคำสั่งให้ดีนะคะ อ่ะ นักเรียน ไฟล์ใบงานที่ หกจุดหนึ่งเก้า นี้นะคะ ไฟล์ อ่า อธิบายการทำงานนะคะ อ่า แล้วก็ลักษณะของงานนะคะ เดี๋ยวครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์นะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนเนี่ยไปเปิดดูทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็คือในใบงานที่ หกจุดหนึ่งเก้า นี้นะคะ ให้นักเรียนออกแบบและประดิษฐ์โมบายจากกระดาษสีตามข้อกำหนดดังนี้นะคะ หนึ่ง กระดาษสีแต่ละแผ่นนะคะ ให้นักเรียนสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมกระดาษสีเนี่ยก็คือหาได้จากที่บ้านของนักเรียนนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนเนี่ยจะใช้กระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ คือหนึ่งเลยเนี่ยกระดาษสีแต่ละแผ่นเนี่ยให้สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยม วิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมสร้างไง สร้างจากที่ครูมดทบทวนให้ไปในข้างต้นคลิปนะคะ โดยให้มีฐานเนี่ยยาวสี่ยาวห้า ยาวหก ยาวเจ็ด และยาวแปดเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ก็คือให้ยาวได้แค่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือความยาวของฐานนะคะ ส่วนด้านประกอบนะคะ ด้านประกอบนะคะ อ่า ด้านประกอบที่อยู่ อ่า ของมุมที่ฐานนะคะ ก็คือนักเรียนกำหนดเองว่าจะให้ความยาวเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยกำหนดความสูงเองนะคะ ให้ทำอย่างน้อยเนี่ยห้ารูป อย่างน้อยห้ารูป แต่ถ้าใครจะทำมากกว่าห้าก็ได้นะคะ พร้อมให้นักเรียนเนี่ยเขียนความยาวของฐาน เขียนความสูงไว้ที่รูปด้วย และพื้นที่นะคะกำกับของแต่ละรูปนะคะ ก็คือจะได้ดังรูปที่ที่สองตรงนี้นะคะ รูปสีเขียวและรูปสีน้ำเงินอ่ะสีฟ้านะคะ ก็คือจะเป็นรูปที่นักเรียนทำเนี่ยในหนึ่งรูปเนี่ยก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนความสูงด้วยว่ารูปสามเหลี่ยมที่นักเรียนสร้างนั้นมีความสูงเท่าไหร่นะคะอ่ะแล้วเป็นรูปแล้วก็ให้เขียนความยาวของฐานแล้วก็พื้นที่นะคะ เมื่อนักเรียนคำนวณเนี่ยจากรูปสามเหลี่ยมที่นักเรียนสร้างมาเนี่ยว่ามีฐานยาวเท่านี้มีความสูงสูงเท่านี้นะคะ แล้วเมื่อนักเรียนคำนวณหาพื้นที่เนี่ยนักเรียนได้พื้นที่ของรูปที่นักเรียนสร้างเนี่ยในรูปนั้นๆนะคะ ได้พื้นที่เท่าไหร่ก็จะเขียนเหมือนตามตัวอย่าง รูปสีเขียวและรูปสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะอ่าเผื่อนักเรียนบางคนมองไม่ชัด จะซูมให้อีกนิดนึง เดี๋ยวครูมดซูมรูปให้นะคะ อ่ะก็คือจะเขียนในแบบนี้เลยนะคะ ตอนหนึ่งรูปนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยสร้างอย่างน้อยห้ารูปนะคะ สร้างมากกว่าห้ารูปได้นะคะ โดยแต่ละรูปให้นักเรียนเขียนแบบนี้กำกับนะคะ แล้วก็คือต้องเกิดจากการคำนวณจริงๆนะคะ นักเรียนไม่ใช่ว่ามาใส่มาใส่พื้นที่แบบ อะไรอะ มาใส่พื้นที่แบบนิดเดียวอ่าใส่พื้นที่แบบมั่วๆไม่เอานะคะ ต้องคำนวณจริงนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนได้รูปสามเหลี่ยมที่นักเรียนอ่าสร้างมาแล้วนะคะ แล้วก็คำนวณหาพื้นที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยนำเชือกนะคะ เชือกหรือเส้นด้ายก็ได้นะคะ เส้นเล็กๆนะคะ หรือไหมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่านักเรียนหาอุปกรณ์ได้จากในบ้านของตัวเองนะคะ จะเป็นเชือกว่าวก็ได้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะนำรูปสามเหลี่ยมที่นักเรียน คิดคำนวณตัดไว้ตั้งแต่แรกนะคะ มาแปะนะคะ ประดิษฐ์ให้สวยงามนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาของโมบายนะคะ ซึ่งลักษณะหน้าตาเนี่ยรูปเนี่ยเขาใช้รูปสามเหลี่ยมเยอะมาก แต่ครูมดให้นักเรียนเนี่ยทำแค่อย่างน้อย ห้ารูปนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเนี่ยเอาโมบายเนี่ยรูปสามเหลี่ยมมาต่อกันแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ อ่าต่อกันแค่หนึ่งเส้นนะคะ นักเรียนไม่ต้องทำเป็นแผงแบบตามรูปนะคะ ให้ใช้แค่เส้นเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าด้วยระยะเวลาด้วยแล้วก็ อ่าด้วยจากเนื่องจากว่าเราทำเดี่ยวด้วยเนาะเพราะว่าถ้าทำแผงเยอะๆเงี้ยคือมันจะต้องเป็นงานกลุ่มใหญ่นะคะแต่อันนี้เป็นงานกลุ่มเล็กดังนั้นทำห้อยแค่เส้นเดียวพอนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงฟังให้ดี เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ถ่ายรูปนะคะ สิ่งที่นักเรียนประดิษฐ์โมบายรูปสามเหลี่ยมมานะคะ ส่งนะคะ ถ่ายรูปหนึ่งรูปนะคะ ที่นักเรียนประดิษฐ์มานะคะ อ่าส่งมาในไฟล์งานอ่าฟอร์มส่งงานนะคะ ฟอร์มส่งงานของครูมดเนี่ยครูมดก็จะสร้าง ไฟล์การส่งงานหนึ่งไฟล์นะคะ ซึ่งหนึ่งไฟล์นั้นจะเป็นการถ่ายรูปโมบายที่นักเรียนประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะหนึ่งรูปนะคะ ถ่ายระยะไกลเลยนะคะ ก็คือถ่ายให้เห็นตัวตัวลักษณะเส้นที่นักเรียนเอามาต่อเอารูปสามเหลี่ยมมาต่อกันมาประดิษฐ์เป็นโมบายหนึ่งเส้นนะคะ ถ่ายทั้งรูปมานะคะ แล้วนักเรียนก็แนบไฟล์ส่งมามานะคะ เพราะว่าครูมดเนี่ยจะสร้างไฟล์การรับงานแค่หนึ่งไฟล์นะคะ คือแนบมาหนึ่งรูปเท่านั้นนะคะ ที่นักเรียนทำนะคะ อ่ะ ก็คืออันนี้เราก็เข้าใจกันแล้วเนาะว่าอ่ากิจกรรมเสริมทักษะนี้คือทำยังไงนะคะ อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไฟล์การส่งงานนะคะ คือให้นักเรียนถ่ายรูปสิ่งที่นักเรียนประดิษฐ์เนี่ยไว้รูปเดียวนะคะ และนักเรียนก็แนบมาในไฟล์การส่งงาน เพราะว่าครูมดสร้างไฟล์การส่งงานไว้แค่หนึ่งไฟล์นะคะ ตัวอย่างการทำรูปสามเหลี่ยมสร้างรูปสามเหลี่ยมก็ทำได้ตามต้นคลิปที่ครูมด ทบทวนให้เลยนะคะ แล้วก็การคำนวณหาพื้นที่ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนเนี่ยกำหนดยังไงนะคะ จะหาพื้นที่ยากมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวเลขที่นักเรียนเลือกกำหนดนะคะ อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ อ่า ตั้งใจทำกิจกรรมชิ้นนี้ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ส่งสิ่งประดิษฐ์นะคะ ให้ครบกันทุกคนเลยนะคะครูมดก็จะรอให้คะแนนอยู่นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ